ตั้งสติสัมปชัญญะฟังเทศน์ฟังธรรม คนฉลาดนั่งสมาธิ ก็จะได้มรรคได้ผล แต่ก็ต้องรู้จักเจริญมรรค จึงจะเกิดผลขึ้นมาได้ ต้องรู้จักเจริญมรรคแปดศีลสติสมาธิปัญญา สติปัฏฐานทั้งสี่ ท่องเที่ยวระลึกรู้พิจารณา อยู่ในกายกายในกาย ระลึกรู้พิจารณา อยู่ในเวทนาในเวทนา ในความสุขความทุกข์ ในความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น ว่าในนั้นมีอะไร ไม่ได้มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอันใดทั้งนั้น ระลึกรู้พิจารณา อยู่ในความคิดนึกดีและชั่ว ระลึกรู้พิจารณาอยู่ในสัญญาอารมณ์ ระลึกรู้พิจารณา อยู่ในความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่ว ระลึกรู้พิจารณาอยู่ในกิเลสตัณหาต่างๆนานา ถ้าหากว่าพวกเราเจริญสติ สติปัญญาเป็นแล้วเนี่ย หากว่าเราเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เป็น ความรู้แจ้ง กายในกายย่อมจะเกิดขึ้นได้ ความรู้แจ้งในเวทนาความสุขความทุกข์ในกายในใจย่อมจะเกิดขึ้นได้ ความรู้แจ้งในความรู้สึกนึกคิดดีชั่วย่อมจะเกิดขึ้นได้ ความรู้แจ้ง ในความรู้สึกฝ่ายดีฝ่ายชั่วย่อมจะเกิดขึ้นได้ หรือรู้แจ้ง ในกิเลสต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ ผลของการที่เราเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เป็น จะทำให้เกิดปัญญาญาณอย่างนั้น แล้วก็จะเกิดความปล่อยวาง เกิดวิมุตติธรรมตามมานั่นแหละ การเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่แล้วลึกรู้พิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เราอย่าได้มองข้าม เราอย่าได้ ประมาท ขาดสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ย หากชีวิตนี้ขาดสติปัฏฐานทั้งสี่เสียแล้วเนี่ย จิตใจเราจะต้องทุกข์ตมต่อไปอีกนั่นแหละ จิตใจของเราจะต้อง เต็มเปี่ยมไปด้วยความลุ่มหลง เต็มเปี่ยมไปด้วยเหตุให้เกิดทุกข์และความทุกข์ใจ จะต้องครอบงำดวงใจของเรานั่นแหละ เพราะโทษฐานของการขาดสติปัฏฐานทั้งสี่ เมื่อเราได้เกิดมาแล้วเรา ได้มาสดับรับฟัง พระธรรมทางศาสนาพุทธนี้แล้ว เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนานี้แล้วเราก็ไม่ควรที่จะทำตัวทำตน ให้เสียประโยชน์ให้เสียชาติเกิด เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้มาได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนทางศาสนาเนี่ย นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของเรา ฉะนั้นเราก็ต้องสนใจ ศึกษาเราเรียนเขียนอ่าน มันฝึกฝนฝึกปรือ จิตวิญญาณของเราให้มีความเข้มแข็งด้วยสติสมาธิปัญญาด้วยสัมปชัญญะเสมอ ชีวิตจิตวิญญาณดวงนี้ของเรา หรือของใครก็แล้วแต่ จะขาดสติปัฏฐานทั้งสี่ไม่ได้จะขาดสติสัมปชัญญะไม่ได้ สติปัฏฐานทั้งสี่ก็ประการหนึ่ง สติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมล้วนๆก็ประการหนึ่งต้องบำเพ็ญคู่กันไปสองอย่างสองประการนี้ นี่คือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ครูบาอาจารย์ท่านมอบให้ เราก็ต้องศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านฝึกฝนฝึกปรือของเรา เพื่อให้ดวงใจพุทธภาวะดั้งเดิมแท้ของเรานั้น เจริญรุ่งเรืองผ่องใสเปล่งประกายออกมา ดังดวงจันทร์เต็มดวงนั่นแหละ ดังดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งพ้นแล้วจากเมฆหมอก ทั้งหลาย ที่มาปกคลุมนั้น ดวงจันทร์ย่อมจะสว่างไสวนี่คือดวงจันทร์ของจิตดั้งเดิมแท้ของเราหรือพุทธภาวะดั้งเดิมแท้ของเรานั้น มันจะสว่างไสวมันจะพ้นแล้วจากเมฆหมอกแห่งความคิดเมฆหมอกแห่งกิเลสตัณหาต่างๆนานา ใจดวงนี้มันจะหลุดพ้นออกมา มันจะเปิดเผยออกมาได้ มันจะแจ่มใสแจ่มชัดชัดเจนขึ้นมาได้ พ้นแล้วจากเมฆหมอกแห่งความคิดกิเลสมาร พ้นไปเป็นระยะระยะไป หลุดพ้นไป ไปเป็นระยะระยะไปแบบพระโสดาบันแบบพระสกทาคามีอนาคามีแบบพระอรหันต์ตามลำดับขั้นภูมิธรรมะ ตามความเพียรพยายามความสามารถ ในการเจริญ มรรคผลให้เกิดขึ้นนั่นแหละ การเจริญมรรคแปดย่อลงมาก็คือศีลสติสมาธิปัญญา ย่อลงมาก็คือกายกับใจ แต่ใจดวงเนี่ยต้องมีสติสัมปชัญญะ รู้ไว้กับร่างกายเสมอ รู้ไว้กับร่างกายเสมอ ตลอดการเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน จงเพียรพยายาม มันศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านของเรา ตลอดการและเวลา คนโง่นั่งสมาธิมันจะได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไรหรอกคนโง่นั่งสมาธิ เวลาไปนั่งสมาธิก็นั่งหลับหูหลับตานะ คนโง่นั่งสมาธินั่งไปก็ฟุ้งซ่านไปนั่งไปก็ นั่งสมาธิก็นั่งเหม่อลอยไป นั่งแบบไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ ไม่รู้จักเจริญสติสมาธิปัญญา อยู่ในอิริยาบถการนั่งสมาธิตลอดเวลานั้นไม่เข้าใจเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ในขณะนั่งบัลลังก์สมาธินั้นก็ไม่เข้าใจเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ให้สุขุมคัมภีรภาพ ให้เกิดสติปัฏฐานทั้งสี่แบบสุขุมคัมภีรภาพก็ไม่รู้จักบำเพ็ญ สมาธิระงับนิวรณ์ห้าระงับความฟุ้งซ่าน ก็ไม่รู้จักบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในดวงใจนั้น ปัญญาญาณในการรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรม ในขณะนั่งบัลลังก์สมาธินั้นก็ไม่รู้จักบำเพ็ญ นั่นคือคนโง่นั่งสมาธิ เมื่อคนโง่นั่งสมาธิอย่างนั้นแล้วก็เที่ยวกล่าวตูคนนั้นคนนี้เที่ยวกล่าวตูคนที่เขานั่งหลับหูหลับตาว่านั่งสมาธิเที่ยวกล่าวตูพระเณรเถรชีบ้างหรือคนอื่นๆที่เขานั่งหลับหูหลับตา เขานั่งสมาธิกัน เที่ยวไปกล่าวตูเขาว่า ว่าไม่ได้อะไร เหมือนกับตนที่ตนไม่ได้อะไรก็ตนมันโง่เองไง ตนมันปฏิบัติธรรมแบบโง่ๆนั่งสมาธิแบบโง่ๆนั่งหลับหูหลับตานั่งสมาธิบัลลังก์อยู่ นั่งแบบโง่ๆนั่งแบบฟุ้งซ่านนั่งแบบไร้สติสัมปชัญญะ นั่งแบบขาดการเจริญสติสมาธิปัญญาอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมตลอดเวลานั้นมันก็ไม่ได้อะไร ลุกออกจากท่านั่งบัลลังก์สมาธิมาแล้วมันก็ไม่ได้อะไร มันก็ต้องไม่ได้อะไรแบบโง่ๆของเรานั่นแหละเพราะคนโง่เป็นเช่นนั้นแล้วเที่ยวมากล่าวตู ถ้าคนฉลาดเขานั่งสมาธิอย่างบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์เนี่ย เขานั่งแล้วเขาได้อะไรได้มรรคได้ผล เขาได้อันดับแรกเขาได้การเจริญมรรคซะก่อน คือถามแบบคนโง่อ่ะคนโง่เขาถามอ่ะถามแบบโง่โง่โง่อ่ะถามแบบคนไม่เคยปฏิบัติธรรมอ่ะ ถามเหมือนกับคนไม่เคยปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอ่ะถามว่า พระอาจารย์นั่งหลับหูหลับตาแล้วจะได้อะไรล่ะ พระอาจารย์ก็ต้องขึ้นสิอะไรมันขึ้นธรรมมันขึ้นธรรมมันก็ต้องปึงปังขึ้นมาไง ก็เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยนั่งบัลลังก์สมาธิหลับหูหลับตาก็จริงแต่นั่งแล้วได้การเจริญสติได้การเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ระลึกรู้พิจารณาอยู่ในกายในกายระลึกรู้พิจารณากายในกายระลึกรู้พิจารณาเวทนาในเวทนาระลึกรู้พิจารณาความสุขความทุกข์ในกายในใจถ้าหากมันเกิดขึ้นอุบัติขึ้นถ้าหากความคิดนึก ดีชั่วอุบัติเกิดขึ้นก็ระลึกรู้พิจารณามันไงระลึกรู้พิจารณาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกิเลสมันเกิดขึ้นก็ระลึกรู้พิจารณามันไงในขณะนั่งบัลลังก์สมาธิมันจะต้องเกิดขึ้น หรือว่านิวรณธรรมทั้ง5ประการเกิดขึ้นก็ระลึกรู้พิจารณามัน นี่ไงหรือไม่ก็ดำรงสติให้เป็นหนึ่งเดียวจนจิตสงบเข้าฌานเข้าสมาธิได้ระงับดับขาดนิวรณ์5ความคิดนึก ดับขาดสะบั้นไปจิตใจสงบเยือกเย็นเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ไม่ใช่การนั่งหลับ จิตเป็นสมาธิจิตเข้าฌานได้ไม่ใช่การนั่งหลับ รู้ตัวตลอดเวลารู้ตัวอยู่กับจิตที่สงบแน่วแน่อยู่ตลอดเวลานั้นจิตสงบแน่วแน่ตลอดเวลานั้นก็รู้ตัว รู้ตัวอยู่ที่ภาวะที่จิตสงบแน่วแน่อยู่อย่างนั้นรู้ตัวจิตที่สงบล้วนๆนั้นตลอดเวลา ไร้การปรุงแต่งไร้สิ่งทั้งปวงไร้ความคิดทั้งปวงมีความสุขสงบเยือกเย็นเป็นชั่วโมงชั่วโมงนั่งทั้งคืนก็ได้ นี่คือบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์ในกาลก่อนท่านก็นั่งแบบนี้แหละ ครูบาอาจารย์ณบัดนี้ก็ตามถ้าเกิดท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วท่านก็จะทำกันแบบนี้อุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุสามเณรตาเถรยายชียายมาญาติโยม ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายเนี่ย ที่เขาเดินรอยตามบูรพาจารย์ เป็นเนี่ยที่เขาภาวนาเป็นกันอ่ะเขานั่งหลับหูหลับตาเขาได้การเจริญมรรคเขาได้การเจริญสติสมาธิปัญญาเขาได้การเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เขาไม่ใช่นั่งซื่อบื้อเขาไม่ใช่นั่งเม่อลอยเขาไม่ใช่นั่งหลับไหลเขาไม่ใช่นั่งคอหักนั่งหลับเป็นอาจินเขาไม่ใช่ทำแบบนั้นเขาไม่ได้ทำแบบเรา ถามมาได้ว่านั่งสมาธิแล้วได้อะไร ถามยังกับคนไม่เคยปฏิบัติธรรมอย่างนั้นน่ะ นั่นคือภาวนาไม่เป็น ถ้าภาวนาเป็นน่ะมันจะไม่ตอบอย่างนั้น ถ้าภาวนาเป็นนะ มันจะรู้ว่าการนั่งบัลลังก์สมาธิการนั่งบัลลังก์สมาธิเนี่ยควรทำยังไงควรเข้าไปเจริญสติยังไงสมาธิปัญญายังไงควรเจริญสติ สติศาสตร์รู้ไปในกายเวทนาจิตธรรมเพื่อปัญญาก็รู้จัก สติสัตศาสตร์รู้เข้าไประลึกรู้เข้าไปในกายเวทนาจิตธรรมก็ทำให้รู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมได้ และฝึกหัดดำรงสติให้เป็นหนึ่งเดียวจนจิตสงบเป็นสมาธิได้ ก็จะรู้จักทำอย่างนี้ถ้ารู้จักทำอย่างนี้เรียกว่าภาวนาเป็นแต่นี่ไม่รู้จักทำแบบนี้ก็เรียกว่าภาวนาไม่เป็น ถ้าภาวนาเป็นนะมันจะไม่ตอบแบบโง่ๆมันจะไม่ถามแบบโง่ๆว่านั่งสมาธิว่าพระอาจารย์นั่งสมาธิแล้วได้อะไร เนี่ยถามแบบโง่ๆแต่อวดฉลาด บอกว่าตัวเองปฏิบัติธรรมมานานแต่อวดฉลาดเรื่อยเรื่อยไป การปฏิบัติธรรมในทุกๆอิริยาบถอะครูบาอาจารย์ท่านก็ทำเหมือนกันนั่นแหละการปฏิบัติธรรมตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันน่ะครูบาอาจารย์ท่านก็ปฏิบัติเหมือนกัน สติสัมปชัญญะเนี่ยท่านแน่วแน่ ท่านไม่เผลอซะอีกสติสัมปชัญญะเนี่ยของท่านเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติรู้ตัวกายล้วนๆรู้ตัวใจล้วนๆจนเพิกถอนความคิดนึกปรุงแต่งออกไปได้ใจของท่านโล่งว่างอิสระตลอดเวลาเป็นอัตโนมัติตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันน่ะท่านทำได้แบบนั้นนะ แต่ทำไมถึงท่านต้องการส่งเสริมการนั่งบัลลังก์สมาธิเพราะว่า เรากำลังเดินทางตราบใดดวงจิตเรายังไม่หลุดพ้นสิ้นไปจากกิเลสอาสวะกิเลส การนั่งบัลลังก์สมาธินั้นเป็นการซ่องสมกำลังพลังสติสมาธิปัญญาได้เป็นอย่างดี บูรพาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านทำมาก่อนเรา เราก็ต้องฟังเสียงท่านบ้าง ครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐอะ ตั้งแต่ ยุคหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นลงมา และครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายๆองค์อะท่านก็ทำแบบนั้น แล้วเราทำแบบไหนอะนั่งบัลลังก์สมาธิหลับหูหลับตาแบบเรามีแต่นั่งฟุ้งซ่านนั่งเหม่อลอยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรเลย นั่งคุ้นคิดหรือไม่ก็นั่งไปนั่งไปแทนที่จะเจริญสติสมาธิปัญญาแต่ดันนั่งบัลลังก์สมาธิไป ดันนั่งไปก็คุ้นคิดไปว่ามันจะไปได้อะไรมันจะไปได้อะไร นั่นน่ะมัวเสียเวลาคุ้นคิดแบบนั้นน่ะแล้วมันจะไปได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไรจริงๆแบบโง่ๆแบบเรานั่นแหละ แต่ถ้าเรานั่งบัลลังก์สมาธิเนี่ยเราไม่ไปคุ้นคิดแบบนั้นว่านั่งแล้วมันจะได้อะไรนั่งแล้วมันจะได้อะไรนั่งหลับตาคุ้นคิดไปว่ามันนั่งแล้วจะได้อะไรนั่งแล้วจะได้อะไร ถ้าเราละความคิดวิตกตรงนั้นได้ไม่ไปเสียเวลาตรงนั้น เมื่อเรานั่งบัลลังก์สมาธิเนี่ยเราก็เข้าไปกำหนดสติสมาธิปัญญาเข้าไปสิ กำหนดสติให้เป็นหนึ่งให้ใจเป็นหนึ่งให้เป็น สมาธิ ให้บรรลุความสงบเสียก่อนแล้วก็ดื่มด่ำอยู่ในความสงบมันก็จะรู้จักรสชาติของความสงบว่ามันมีคุณค่าเพียงใด ฝึกหัดดำรงสติให้เป็นหนึ่งหรือฝึกหัดสติระลึกรู้พิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็ต้องรู้จักธรรม เมื่อออกจากการนั่งสมาธิมาแล้วในวันทั้งวัน ก็ต้องรู้จักดำรง สติสัมปชัญญะ แนบรู้ไว้ที่ร่างกายล้วนๆตลอดการเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน นี่คือคนฉลาดเขาจะทำแบบนี้ นั่งบัลลังก์สมาธิหรือไม่นั่งก็ตามสติสัมปชัญญะเนี่ยอยู่กับกายตลอดเวลาไม่ขาดไม่หายไปไหนเลยครูบาอาจารย์เนี่ยตรงเนี้ยท่านก็ให้ใส่ใจ ให้ใส่ใจอย่างยิ่งนี่คือการรักษาจิตนี่คือการรักษาจิตนี่คือการบำเพ็ญและรักษาเมื่อมีโอกาสก็ต้องรู้จักเคารพรูปแบบการเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วย ดูแบบอย่างครูบาอาจารย์บูรพาจารย์ดูแบบอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันคืนที่ท่านจะตรัสรู้เนี่ย ท่านก็ยังทรงอธิษฐานนั่งตายอ่ะ ท่านยังทรงอธิษฐานนั่งบัลลังก์ตลอดรุ่ง แล้วท่านก็อธิษฐานจิตอีกว่า หากค่ำคืนนี้ เราไม่ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะไม่ยอมลุกจากที่นั่งบัลลังก์สมาธิ เห็นไหมดูสิพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังอธิษฐานนั่งตายแบบนั้นน่ะ แล้วพวกเรามันคือใคร มีแต่ขี้ทูดกุดถังทั้งนั้นมีแต่ความขี้เกียจขี้ค้านครอบงำมีเวลาว่างก็ไม่ยอมนั่งสมาธิไม่รู้จักเคารพรูปแบบบอกว่าการปฏิบัติธรรมอ่ะมันปฏิบัติธรรม ในทุกอิริยาบถได้หมดก็จริงครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ปฏิเสธ แต่ไม่ใช่ชวนกันย่อหย่อนความเพียร ชวนกันเลิกนั่งสมาธิชวนกันย่อหย่อนความเพียรเนี่ยนั่งหลับตาแล้วจะได้อะไรนั่งหลับตาแล้วจะได้อะไร ก็คนโง่เท่านั้นแหละนั่งหลับตาแล้วจะไม่ได้อะไร คนโง่เท่านั้นนั่งหลับตาแล้วจะไม่ได้อะไรถ้าคนฉลาดนั่งอ่ะ จะได้การเจริญมรรค เมื่อได้การเจริญมรรคเมื่อได้การเจริญสติมรรคสมาธิมรรคปัญญามรรคนั่นเองปัญญามรรคก็พิจารณาอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมสติมรรคก็ระลึกรู้พิจารณาอยู่ในกายกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม สมาธิมรรคก็สงบระงับความคิดใจสงบนิ่งอยู่แน่วแน่เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ได้นั่นคือสมาธิมรรค คนฉลาดเขาจะทำแบบนั้นคนฉลาดเขานั่ง บำเพ็ญมรรคเขาก็ได้มรรคเขาก็ได้ผล ถ้าคนโง่นั่งล่ะนั่งเหม่อลอยนั่งฟุ้งซ่านนั่งแบบไร้สติสัมปชัญญะ หรือไม่ก็นั่งบัลลังก์สมาธิหลับหูหลับตาก็จริงแต่ก็นั่ง นั่งแล้วก็เสียเวลาไปกับความคิดคิดวิตกกังวลใจ ว่านั่งแล้วมันไม่ได้อะไรนั่งแล้วจะได้อะไรเนี่ย มัวเสียเวลากับความคิดอย่างนั้นน่ะความคิดโง่ๆแทนที่จะเจริญเข้าไปเจริญสติสมาธิปัญญา แทนที่จะเข้าไประลึกรู้พิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม แทนที่จะเพิกถอนความคิดให้ออกไปซะ ดำรงสติสัมปชัญญะแน่วแน่ให้อยู่ในกรรมฐานในลมหายใจในคำบริกรรมพุทโธให้จิตสงบเข้าไป มัวเสียเวลาไปกับความคุ้นคิดว่านั่งแล้วได้อะไรนั่งแล้วได้อะไร มัวเสียเวลาไปกับความคิดวิตกอย่างนั้นน่ะดูสิแทนที่จะเพิกถอนความคิดมันทิ้งซะปล่อยวางความคิดไปเลยดำรงสติสัมปชัญญะให้อยู่กับลมหายใจให้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ หรือไม่ก็ไปเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่หรือไม่ก็ไปเจริญปัญญาอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมสติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั่น สลับกับการดำรงสัมปชัญญะ ตลอดเวลาที่นั่งบัลลังก์สมาธิ ต้องทำแบบนั้นต้องเข้มข้น อินทรีย์บารมีธรรมเราถึงจะแก่กล้าเราถึงจะมีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานได้เราถึงจะ เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้อย่างแท้จริง เรียกว่าเราอยู่ในโอวาทพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดเวลาได้ เมื่อออกจากการนั่งสมาธิมาแล้วเนี่ย ก็ดำรงสติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่องกันไปในวันทั้งวัน ตลอดกาลเวลาที่ร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ก็ทำดื่มทำพูดคิดสติสัมปชัญญะแนบแน่นอยู่กับกายอยู่กับใจตลอดเวลา เป็นไปเพื่ออยู่กับกายกับใจตลอดเวลาไม่ลุ่มหลงในอารมณ์ในความคิดนึกปรุงแต่งใดๆทั้งนั้น นี่ต้องเข้าใจทำแบบนี้ นี่ผู้เจริญธรรม ผู้เจริญธรรมเขาจะทำแบบนี้ นี่ให้เรารู้จัก กันจริงๆถ้าเรารู้จักแล้วเนี่ยเราจะเป็นผู้เจริญในธรรมได้อย่างแท้จริง คนฉลาดนั่งสมาธิ จะได้มรรคได้ผล ได้การเจริญมรรคแล้วก็ได้ผล เพราะว่า คนฉลาดเขานั่งบัลลังก์สมาธิเขาจะเข้าไปเจริญมรรคแปดมรรคแปดก็ย่อลงมา เขารู้จักย่อมรรคแปดย่อลงมาที่ศีลสติสมาธิปัญญา ย่อลงมาที่สติปัฏฐานทั้งสี่สติสัมปชัญญะ นี่เราต้องรู้จักคนโง่นั่งจะไม่ได้อะไร ว่าแต่ว่าเราเลือกเอา เราจะเป็นคนโง่นั่งสมาธิหรือเราจะเป็นคนฉลาดนั่งสมาธิ เราต้องดูแบบอย่างบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์ตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นลงมาและครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายๆองค์ ท่านเหล่านั้นจะมีแต่การเดินโยกมนั่งสมาธิเท่านั้นแหละ แล้วท่านก็เข้าใจเจริญมรรคผลสุดท้ายท่านก็บรรลุธรรมในท่าเดินโยกมนั่งสมาธิกันเยอะแยะมากมายออกมาจากการเดินโยกมนั่งสมาธิมาแล้วท่านก็รักษาจิตรักษาสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์อยู่กับกายกับใจต่อไป เพิกถอนอารมณ์ความคิดในวันทั้งวันกิเลสมารเกิดขึ้นเพิกถอนปล่อยวางในวันทั้งวันของท่านก็เป็นอัตโนมัติ ดูแบบอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นน่ะ ท่านมีปัญญาบารมีมากมายมหาศาลขนาดไหนมันยิ่งกว่าเราอีกเรานี่เทียบไม่ติด ไม่ได้เท่าฝุ่นธุลีของท่านเลย ดูสิ ขนาดท่านเป็นผู้มีปัญญาบารมีมากมายมหาศาลขนาดไหน ท่านก็ยังทรงนั่งบัลลังก์สมาธิท่านก็ยังทรงเดินโยกมเลย แล้วเราคือใคร พวกเราคือใครอ่ะ มีแต่ไส้เดือนทั้งนั้นเลยอ่ะ ฉะนั้นเราต้องเอาอย่างพุทธะสิ เอาอย่างธรรมะเอาอย่างสังฆะ ถ้าเอาอย่างเราเหรอขี้เกียจมีแต่ขี้เกียจทั้งนั้นน่ะ แล้วก็เที่ยวชวนกันไป ว่านั่งหลับตาแล้วมันไม่ได้อะไรนั่งหลับตาแล้วจะได้อะไรเที่ยวชวนกันให้คลายความเพียรให้เลิกความเพียร ปฏิบัติธรรมน่ะมันต้องปฏิบัติธรรมในทุกอิริยาบถในวันทั้งวันนั้นนั่นแหละ ก็ต้องปฏิบัติ แต่นะเมื่อมีโอกาสนั่งบัลลังก์สมาธิเนี่ย ก็ต้องรู้จักเคารพรูปแบบการเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วย เพราะว่ามันเป็นการซ่องสุมกำลังพลังสติสมาธิปัญญาให้มีพลังแก่กล้าได้แบบรวดเร็วอินทรีย์บารมีเราจะแก่กล้าได้แบบรวดเร็ว เราก็ต้องรู้จักเจริญ พละกำลัง ศรัทธาพละสติพละสมาธิพละปัญญาพละวิริยะพละพละคือกำลัง พละห้า จะทำให้เราสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือความพอใจในการปฏิบัติธรรมพอใจในการเจริญสติสัมปชัญญะ ในวันทั้งวัน ฉันทะคือความพอใจ ในการเจริญสติสัมปชัญญะสติปัฏฐานทั้งสี่ในวันทั้งวันทุกอิริยาบถ แล้วก็พอใจในการเดินโยกมนั่งสมาธิด้วย ในยามเวลาที่มีเวลาว่าง จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในการเจริญสติสัมปชัญญะ จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในการเจริญสติสัมปชัญญะ เอาใจฝักใฝ่ ในการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในการเดินโยกมนั่งสมาธิเมื่อมีเวลาว่าง วิมังสา มันตีตองเหตุผลในการเจริญสติสัมปชัญญะสติปัฏฐานทั้งสี่ ว่าได้ผลมากน้อยดีเพียงไรมันตีตองในเหตุผลในการกระทำ อะไรมันทางถูกทางผิดทางถูก อะไรมันควรบำเพ็ญอะไรไม่ควรบำเพ็ญความชั่วควรละความดีควรบำเพ็ญทานศีลภาวนาควรตั้งมั่นควรบำเพ็ญ นี่วิมังสามันตีตองเหตุผลในการกระทำ วิริยะก็คือความเพียรพยายามนั่นแหละ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่แหละความเพียรพยายามในทางที่ดีที่ชอบ ความเพียรพยายามในการเจริญสติสัมปชัญญะ ความเพียรพยายามในการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ สลับกับสติสัมปชัญญะในวันทั้งวัน ความเพียรในการเดินโยกมนั่งสมาธิ นี้แหละ คืออิทธิบาททั้งสี่ เราก็ต้องอาศัย คุณธรรมสี่ประการเนี่ยถ้ามีในสันดานในจิตใจของผู้ใดอ่ะ ผู้ใดปรารถนาบรรลุมรรคผลนิพพานจะสำเร็จได้แน่นอน หรือคนที่เขาต้องการร่ำรวย มั่งมีสีสุขในชีวิตการงานทางโลก ถ้าประสงค์อย่างนั้น เขาจะ มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ในการสร้างฐานะทางโลกได้เขาก็ต้องอาศัยอิทธิบาททั้งสี่เหมือนกัน คุณธรรมสี่ประการนี้ถ้ามีในจิตใจผู้ใดแล้วเนี่ย ผู้ใดประสงค์ปรารถนาสิ่งใดจะสำเร็จได้ ถ้าเราปรารถนามรรคผลนิพพานก็จะสำเร็จได้ นี่เราพึงรู้จัก เมื่อเลิกฟังธรรมไปแล้วก็ตั้งสติสัมปชัญญะต่อไปในวันทั้งวันก็ต้องรู้จักอย่างนั้น ขณะที่ตั้งสติสัมปชัญญะ ตลอดกาลเวลาที่เคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนไปในวันทั้งวันนั้นก็มีการเพิกถอนปล่อยวางอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งออกไปจากใจเสมอ สลับกับการดำรงสัมปชัญญะอยู่อย่างนั้น ให้เข้าใจบำเพ็ญอย่างนั้น ตั้งสติสัมปชัญญะ ฝากข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ก่อนเอวังพอสมควรแก่เวลา